สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะ ตอนนี้ก็ญี่ปุ่นก็เก้าโมงนะ เก้าโมงนิดๆนะ เกือบจะสิบโมงแล้วแหละ ลืมนะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมา ใช่ ทำยังไงดีเนาะ อืม สั่นนิดนึงนะพี่ๆ เพราะว่าหนูลืมเอาขาตั้งกล้องมา ก็เลยต้องถือนะ ถือถ่าย ดื่มนะ ดื่ม มิลค์ทีนะ มิลค์ที ถ้าหน้าร้อนก็จะเป็นแบบเย็นเนาะ แต่ถ้าหน้าหนาวก็จะเป็นแบบร้อนนะ วันนี้พาแม่มาหาหมอนะ หมอนัด วิว กล้องมันมัวมัวไหม ทำไมมัวจังเลยกล้อง เบลอไหมพี่ๆเบลอมากไหม สวัสดีค่ะ ยัง ยังเบลออยู่ไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะ แป๊บนะ คุณธมนวัน สวัสดีค่ะ โอ้ ดูท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ อ่า ตรงนี้อยู่สวนหน้า หน้าคลินิกนะ คลินิกกระดูก แม่มีนัดหมอนะคะ ก็เลยมาส่ง ออกมาข้างนอก แล้วก็ลืมนะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมาด้วย ก็เลยต้องถือนะ ถือถ่าย <laughs> สั่นนิดนึงนะพี่ๆ สั่นนิดนึง นี่ค่ะญี่ปุ่น คลินิกญี่ปุ่นก็จะแบบนี้นะ เล็กๆนะ จะไม่ใหญ่นะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลนะถึงจะใหญ่ นี่นะทางเข้าทางเลยเนาะ ตอนนี้ก็ถ่ายไม่ได้นะ เป็นคลินิกกระดูกนะ ไม่เบลอแต่กล้องสั่น หนูถือนะคะ พี่ธรรมวันหนูถือ ลืมเอากล้องมานะ ลืมเอาขากล้องมานะคะ ก็เลยต้องถือนะ ต้องถือ ท้องฟ้าสวย หนูจะหาวางตรงไหนดีไหมเนาะ วางก็ไม่ได้ วางก็ไม่ได้นะ วางไม่ได้ เพราะว่า เมื่อเมื่อวานหนูก็เอาขาตั้งกล้องออกหมดเลยไงออกจากกระเป๋า สองอัน อืมทำไงดีเนาะ รอนะ รอแม่เช็ค เช็คกระดูกเสร็จนะ เช็คกระดูกคอ อืม เขาก็ทำสวยนะ เป็นซุ้ม เนี่ยค่ะ คลินิก เล็กๆแบบนี้นะคะ ญี่ปุ่น เดี๋ยวหนูหาที่ถ่ายก่อนเด้อ หาที่วางกล้องก่อน เพราะลืมเอาขาตั้งกล้องมานะคะ อือหือ แดด สวย แต่เมื่อกี้เดินมาคือลัดนะ เห็นไหม นี่ ทางผ่านนะ ทางผ่านรถไฟนะคะพี่ๆ เดินสำรวจไปก่อนนะ ว่ารอแม่อีกนานนะคะพี่ๆ หนูก็เดินลัดนะ ลัด ลัดจากช่องมันแคบๆตรงนี้ ถ้าตรงนู้นก็เป็นเอกิแถวบ้านหนูนะ ป้าท้ายบ้านสวัสดีค่ะ มิกิสวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ญี่ปุ่นก็น่าจะเกือบสิบโมงหรือเปล่าเนาะ อ๋อ ใกล้ๆจะสิบโมงแล้วนะ ที่ญี่ปุ่นนะ ที่ญี่ปุ่น เห็นไหม นี่ ทางแคบ ทางเดินนะ ทางเดิน ทางเดิน ทางจักรยานนะคะ หนูลืมเอาขาตั้งกล้องมาเนี่ย เห็นไหมคะ ข้างบนก็จะเป็นแบบอพาร์ตเมนต์ ข้างล่างก็จะเป็นคลินิกนะ คลินิก ญี่ปุ่นเขาจะทำแบบเป็นเล็กๆนะ คลินิกเล็กๆ ไม่ไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเราก็จะเป็นโรงพยาบาลใหญ่เนาะ คลินิกใหญ่ใช่ไหม แต่นี่นี่ก็จะเล็กกระทัดรัดนะคะ เพราะว่า คือเขาเรียกว่าอะไร เขาจะทำออกมาแบบ เพราะว่า อ่า พื้นที่เขาจะแพงนะคะ อย่างถ้ารถอย่างเงี้ย อยู่ๆไปซื้อไม่ได้นะ อยู่ๆไปซื้อรถไม่ได้เลยนะ คุณต้องมีที่จอดรถนะ คุณต้องมีที่จอดรถ ต้องทำ ต้องทำแบบสัญญงสัญญา เอ่อ เช่า เช่า อ่า เช่าที่จอดรถเนาะ อย่างถ้า ถ้าคนมีบ้านเป็นหลังเขาก็จะมีนะ มี มีที่ มีที่ มีที่จอดรถนะ แต่ถ้าเป็นคนที่แบบเช่าอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะต้องหาเช่า หาเช่าแบบรายปีเลยนะ รายปี เพราะว่าถ้าคุณไม่มีที่จอดรถเลย แล้วคุณซื้อรถไม่ได้นะ ไม่ได้ เขาไม่ เขาไม่อนุมัตินะ เขาไม่ให้ ไม่ให้ซื้อรถเลย แต่ถ้าเป็นบ้านเราก็ซื้องะ ซื้อ ซื้อได้เนาะ ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ เมื่อวานไปรับเจ้าแสบ โอ้ ไม่เดิน ไม่ยอมเดินเลยค่ะ อุ้ม <laughs> สวัสดีพี่ๆทั้งสี่ท่านนะคะ ขอบคุณสิบไลค์ค่ะ นี่ โอ้ ดูอากาศ ดู นี่ นี่เห็นไหมคะ นี่ เสียงแบบนี้คือรถไฟนะ รถไฟกำลังวิ่งมานะ เห็นไหมที่ลูก ลูก ลูก เอ่อ ลูก ลูกศรชี้ไปทางซ้ายนี่คือรถไฟจะวิ่งมาทางนี้นะ ถ้าชี้ไปทางขวาก็คือรถไฟแดง แล้วก็ปิดไม้กั้นเรียบร้อยแล้ว ก็คือรถไฟกำลังจะมานะพี่ๆไม่อยู่ใกล้นะ ไม่อยู่ใกล้ จะให้ดูจุด นี่มาแล้ว เสียงรถไฟมาแล้ว สดใสเลย ว้าว แต่เขตกั้นมัน มันไม่ได้ไกลนะ มันตรงนี้อันนึงใช่ไหม แล้วก็ตรงนู้นนะ ตรงนู้นอีกอันนึงนะ ใกล้ๆกันนะคะ พี่ๆใกล้ๆกัน รอนะ รอเวลา พอเมื่อกี้ตอนไปถึงตอนรอเวลา พอเมื่อกี้ตอนไปถึงตอนมาถึงคลินิกเนาะโอ้คนเต็มนะคนเยอะ ลมกำลังสบายนะตอนแรกนึกว่าร้อนนะ ไม่ใช่ร้อนตอนแรกนึกว่าหนาว อุตส่าห์ใส่โอ้ชุดชุดพละให้เขานะเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว ใกล้จะออกจากบ้านเท่านั้นแหละค่ะ แดดเปรี้ยงก็เลยรีบเปลี่ยนนะรีบเปลี่ยนเป็นชุด อ่าแขนสั้น
ね、私はからなってたから、やっぱりね、ちょっとなと思ったの。
ขอบพระคุณสิบสี่ไลค์นะคะ เดี๋ยวคิด